ยินดีต้อนรับสู่ Dragon Black and White วันนี้มาเล่นเกมที่ว่า ไม่เคยเล่น มาดูซิว่าจะไปรอดไหม แต่เมื่อกี้ก็เล่นไปหน่อยนึงละ ก็ <sighs> ไม่เป็น จบไม่สวยหวังว่าคราวนี้จะสวย สร้างเมืองสักสี่ช่องอยู่ไหมเนี่ย อืม คิด อืม <laughs> คิดอะไรวะเนี่ยเรา จบ อือหือ เข้าออก ขอดูเรื่องลมหน่อยครับ ลมตัวนี้ ที่ถ่ายคอนเสียล่ะ ทางนี้โอเค ตั้งไว้ก่อนเลย น้ำมาทางนี้ พลังงานไฟฟ้า เป็นเครื่องแล้วกัน แล้วอันนี้ก็ ขอยาวๆเลย ขอยาวๆ พลังงาน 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 อืม ยาวๆไปดีครับ โอ้แป๊บเดียวเงิน ตอนนี้ห้าบริษัทสินค้ากัน ห้านโอเค ตอนนี้เราเอาคนก่อน ถ้าเป็นคน เออ เอียนเปล่าวะ ไม่น่าเอียน ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาขึ้นมา ลงล่างโอเคพอดี ทำเป็นเลาะเลย เอาละ สร้างคนตรงนี้ อืม ไม่ล่ะ ไม่สร้างล่ะ สร้างอะทำไม ต่อไปก็เชื่อมต่อ ยาวเลย ป้าบ เข้าให้ อืม เดี๋ยวเริ่มเกมดิ อ่าฮะ ไปเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า อืม ยังไงแก้ไหม ต้องใกล้กว่านี้เหรอ เอออะไรเนี้ย ตายละ คนเขายังไม่เข้ามา คือ ยังไม่ได้ อืม ตรงกลางเหรอ กำลังดี อันนั้นก็จะดีครับ แล้วก็รอ ยาวๆ โอ้โห โอ้โห พันหนึ่ง นี่นี่อ่ะเนี่ย ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่ได้เข้าเมืองนี่หว่า โอเค ไฟฟ้าเข้าแล้ว ไหนดูสิ น้ำเหรอ น้ำไม่ผ่าน อือหือ นิดเดียวก็เอานะ เรื่องทำเงินมาแค่นั้นเอง เอาสินค้าน้อยไป โรงงานสิ เออ โรงงาน เออ สร้างไปโรงงานอะ ทำกำไรหน่อยครับ ดีครับ ดี ยังดีอยู่ ยังไม่แย่ ยังไม่แย่เท่าไหร่ตอนนี้ แม้แต่เงินติดลบ แต่ก็เพิ่มมาทีนี้ อะไรวะ คืออะไรอ่ะ เต็มเหรอ กำไรกันจะกลับมา ใช่ไหม ก็โรงงานกันสร้างอยู่นี่หว่า อ๋อ นี่เช็คดู อืม ต้องใช้โรงงานมากขึ้นกว่านี้ ได้ สร้างโรงงานเพิ่มให้ ใจเย็น โรงงานใช่ไหม อ่ะ จัดไป โอ้โหฝนก็ตก เฮ้ย quest ผ่านไปอีกหนึ่ง โอ้เพิ่งผ่านแค่นี้แต่เงินติดลบอยู่โอ้ เอาละ จะเป็นการเจ็บปวดละ เจ็บป่วยโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล ต้องตัดถนนว่ะ ไว้ตรงนี้ การเลย ว่าตัดถนนเอา ก็สร้างบ้าน โอเค โรงการศึกษา นี่แหละประเด็น การศึกษาที่ดี ไม่ทั่ว ถ้าเอาตรงกลางก็ ต้องสร้างตรงนี้อ่ะ การศึกษา เอาละ ห้างเป็นสินค้าเพิ่มมาอีกหน่อย เพิ่มมาอีกหน่อยอ่ะ สร้างห้างประสินค้า เล็กๆไม่ต้องใหญ่ นี่ มีการศึกษาก็อย่างนี้นี่นา เอ๊ะเดี๋ยวนี่หมายความว่าไง หมอเหรอ เอ้า เอ้า แป๊บ แป๊บ ขอเช็คหน่อย เงินไม่ถึง น้ำไม่พอละ ปั๊มเงินก่อนละ <laughs> เอาละ เงินจะหมด เออเงินหมดแล้ว น้ำไม่เข้านี่ต้องหมายความว่า นั่นไงใช่ด้วย ใช่จริงๆ น้ำจะหมดได้ไงยังไม่แค่น้ำไม่ถึง เงินกำลังเพิ่มอยู่ แต่ถ้าเราสร้างแบบ เราตัดถนนเข้าตรงนี้ มาดูซิ ได้อยู่ แล้วปล่อยไปยาวแล้วกัน ณ จุดนี้ เงินบวชละ เงินบวชแล้วเยี่ยมไปเลย โอ้ โอ้โห ขายเป็นตำรวจละ การคุ้มครอง อันนี้ตั้งแถวโอเค ตำรวจก็ต้อง อืม โอ้โห ลำบากแต่นี้เนี่ย ไว้ตรงกลาง โอ้โห ณ จุดนี้ ก็ไม่ต่างกัน เอาละ ต้องการคนงานเพิ่มขึ้น โอ้ย โรงเรียนตั้งตรงนี้ แต่ว่าเรา ลบออก ต้องสร้างให้นี่พอได้พอดีสิ ทำไม่ได้ ว่าตรงนี้ก็ ไม่ work มั้ง เอาละ ยุ่งยากมาก ก็ต้องขยายนี่ โหคนต้องการคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไหนดูซิ ท่อน้ำโอเคได้อยู่ ขยะ ตรงงานเก็บขยะต้องเพิ่มแล้ว โอ้ เงินยังบัวอยู่โอเคได้อยู่ ว้า รู้สึกต้องหยุดสร้างอะไรสักพักหนึ่งก่อนละ เก็บเงินแค่สองหมื่น เอาละ เรื่องการศึกษา นี่ยังไม่ทั่วละ อืมว่าจะหยุดสร้าง สวนสาธารณะ มันเพิ่มนี่ได้ ว่าไงผ่อนคลายป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่เพิ่มขึ้น แรงม้าโอ้โห ถ้าเราวางก็คือสูญเสีย อ้าวาน ดีขึ้นดีขึ้น แต่จุดเราจะวางต่อต้อง ตรงนี้ตัวนี้ วางวาง ขอโทษที เอาละ สาธารณะสาธารณะ โอ้นี่แพงขึ้นกว่าเดิมอีก สี่พัน เลย แต่ว่าความสุขประชาชนน่ะก็สร้างดีครับ โอ้โหโคตรใหญ่ เอานี่ห้าพัน อันนี้ไม่คุ้มไม่คุ้ม อ๋อนี่แล้วกัน เพิ่มใส่ น้ำ ขยับมาตัวนี้ โอ้แปดร้อยต้องการคนเพิ่ม เยอะ การศึกษาเพิ่มอีก โอ้ ว่าแต่หยุดสร้างหยุดสร้างไม่ได้ละ เอาละต่อไปการศึกษา การศึกษา สองหมื่นสี่ โอ้ เขาจะเอาอันนี้สองหมื่นสี่ เอาละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สร้างละ สร้างไปเลย โรงงานเราเหลือเฟือ โหแลนด์มาร์คอันละ สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่เงินเนี่ย มันต้องปล่อยยาแล้วล่ะ ว่าจะไม่สร้างแล้วนะ อันนี้คือ อ๋อ ห้องสมุด ไฮสคูลไอ้จำเป็น ทำเงินได้เยอะขึ้น แต่ว่ากว่าถึงขั้นนั้นก็ ถ้าถามว่าผมรู้ยังไง เคยเล่นเกมแนว SimCity มาก่อน แต่ไม่คิดว่านี้จะเหมือน SimCity ที่เคยเล่น เขาว่าภาคนี้ดีดีกว่า SimCity เอาละ ขอเก็บสองหมื่นสี่แล้วก็จบ part แรกก่อน มันเยอะมาก เอาละ ตะเลยกัน เอาละ เงินสองหมื่นสี่แล้ว High School โอเคการศึกษา วางเข้าไป โอ้โหอ้าวตัวนี้ลืมดูเลย เรียบร้อย แก้แล้ว อือหือ ไหนดูสิ อ๋อ ตรงนี้ สองห้าไม่เป็นไรอันนี้ นี่สร้างไปดิ สร้างโรงเรียนมาหนึ่งแห่ง กำไรยังไม่ขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กำไรยังไม่ขึ้นไม่ใช่ปัญหา ณ ตอนนี้ปัญหาคือ ต้องหาเอากำไรคืนก่อน อ๋อ แล้วคือ คนงานไม่พอ ต้องสร้างแบบนี้ไปก่อนกัน คนงานพออยู่แล้วแหละ เออ ทำแบบเนี้ย <laughs> ทำไมเงินลบรัวๆเลยวะ <laughs> โอ้โห เออ การศึกษาเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> โอ้โห เออ เงินกำลังกลับมา นี่ มันตั้งใจร้องเกมนี้ ค่อยๆไป <laughs> โอ้โห แน่ สี่ร้อย อ๋อ จุดนี้ พังเข้าไป โอ้ เออโครงงานก็เริ่มพอแล้วเนี่ยเออเอออ้าวไฟไหม้ ทันไว้ทันทัน ดับไฟครับดับไฟ โอ้โห มาสองคันนะ นี่ ไฟไหม้เคลียร์เรียบร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งเหรอ โอ้ มีการปล้นกัน ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย เออ เงินสามหมื่นจากการปลดล็อกไอ้นี่โอเค เอาละ ยังไงก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใน part หน้าสวัสดีครับ